สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆจากท่านผู้ชมทางบ้าน3เรื่องสั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลอนๆในหอพักย่านศรีราชาเรื่องสยองขวัญที่แถบรังสิตในอดีตและประสบการณ์สุดพิศวงหลังจากที่คุณแม่คลอดลูกที่พวกเขาได้ส่งเข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ และด้วยความที่เรื่องราวต่างๆเป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคล ดังนั้นผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆและคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเราอยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับเรื่องแรกในวันนี้โดยความที่เจ้าของเรื่องเขาไม่ได้บอกชื่อเสียงเรียงนามเอาไว้ดังนั้นผมจึงขออนุญาตใช้นามสมมติว่าคุณแก้วแล้วกันนะครับ และเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2552 ขณะนั้นคุณแก้วกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 ในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งย่านศรีราชา ในช่วงก่อนปิดเทอมของปีที่เกิดเรื่องคุณแก้วและเพื่อนอีก3คน วางแผนจะเดินทางกลับบ้านกันในวันเสาร์แต่ทว่าก่อนถึงวันที่นัดหมายกันเพื่อน2คนดันมีเหตุจำเป็นที่ต้องเดินทางกลับก่อนโดยเพื่อนคนหนึ่งจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดสระแก้วตั้งแต่เช้าวันศุกร์เพราะมีธุระส่วนเพื่อนอีกคนพ่อของเขาก็ผ่านมาทำธุระแถบชลบุรีพอดีจึงแวะเข้ามารับลูกกลับบ้านในช่วงเที่ยงวันศุกร์เหลือเพียงแต่คุณแก้วที่ต้องอยู่คนเดียวเพราะยังเคลียร์งานไม่เสร็จ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะชวนให้เธอเดินทางกลับด้วยแต่ด้วยความเกรงใจเธอจึงปฏิเสธเพื่อนๆทั้งสองคนไป หลังจากคืนวันศุกร์ผ่านพ้นไป ในเช้าวันเสาร์คุณแก้วก็ตื่นสายกว่าที่ตั้งใจเอาไว้นั่นจึงทำให้แผนในการเดินทางกลับบ้านล่าช้ากว่าจะเก็บของและทานข้าวเสร็จ เวลาก็ล่วงไปจนถึงเที่ยงวันพอดีและหลังจากที่คุณแก้วเตรียมของเสร็จเธอก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่สบายจึงกะว่าจะนอนพักสักงีบหนึ่งและหลังจากที่หลับไปได้ประมาณชั่วโมงเธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงใครบางคนมากระซิบข้างหูเบาๆว่าไม่กลับบ้านเหรอ โดยลักษณะของเสียงดังกล่าวจะคล้ายกับเสียงของวัยรุ่นที่ฟังดูไม่คุ้นหู คุณแก้วค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมาแต่กลับพบว่าร่างกายของตัวเองขยับเขยื้อนไม่ได้ความรู้สึกหนักอึ้งกดทับไปทั่วทั้งร่างมุมสายตาพอมองเห็นเป็นเงาลางๆของคนหลายคนที่กำลังยืนอยู่ที่ปลายเตียงมีทั้งเด็กคนแก่ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายโดยพวกเขาเหล่านั้นกำลังมองตรงมาที่คุณแก้วและพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยว่าอยากเจอผีไม่ใช่เหรอเจอแล้วเป็นยังไงล่ะก่อนที่จะมีเสียงหัวเราะอย่างชอบใจดังตามขึ้นมาติดๆวินาทีนั้นคุณแก้วก็พยายามตั้งสตินะครับก่อนที่จะเริ่มท่องบทสวดออกมาตามที่ตัวเองนึกออกแต่ด้วยความกลัวจึงทำให้สมาธิแตกกระเจิงจนสวดผิดๆถูกๆและจับประโยคไม่ได้ และยิ่งคุณแก้วสวดผิดมากเท่าไหร่ ร่างของผู้คนปริศนาที่ยืนอยู่ปลายเตียงก็ยิ่งหัวเราะ คุณแก้วจึงเปลี่ยนไปท่องบทแผ่เมตตา และแม้ว่าจะท่องผิดบ้างแต่ก็พยายามท่องต่อไปสลับกับการแอบมองไปที่เงาเหล่านั้นที่ยังคงยืนจ้องมองเธออยู่ไม่หายไปไหนจนในที่สุดร่างของพวกเขาก็เริ่มเลือนหายไปจากปลายเตียง คุณแก้วรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีดีดตัวเองขึ้นมาจากเตียงจนศีรษะโขกกับหัวเตียงซึ่งความเจ็บปวดก็ช่วยเรียกสติเธอได้เป็นอย่างดีนะครับ ก่อนที่คุณแก้วจะรีบหันไปมองนาฬิกาแล้วก็พบว่าเวลาขนาดนั้นมันเพิ่งจะบ่ายโมงเศษๆทั้งที่เหตุการณ์เมื่อครู่ให้ความรู้สึกเหมือนผ่านไปนานแสนนานและหลังจากที่เธอได้สติเธอก็คว้ากระเป๋าแล้วรีบออกไปจากห้องโดยไม่รีรอล็อกประตูเผ่นออกจากหอพักและไปที่บขส.ทันที ระหว่างเดินทางกลับบ้านความรู้สึกสับสนก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัว ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่คุณแก้วพบเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้ พอเดินทางไปถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยเธอก็เริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟังพวกท่านจึงบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแก้วคงจะพูดล้อเล่นกับเพื่อนในหอหรือเคยพูดท้าทายเกี่ยวกับเรื่องผี เช้าวันรุ่งขึ้นคุณแก้วจึงตื่นขึ้นมาทำบุญใส่บาตรและกรวดน้ำให้ดวงวิญญาณที่เธอพบเจอ แม้จะจำไม่ได้ว่าใส่บาตรติดต่อกันกี่วันแต่ทุกเช้าในช่วงปิดเทอมเธอก็มักจะตื่นขึ้นมาใส่บาตรทุกครั้งที่มีโอกาส เมื่อเปิดเทอมหลังจากที่กลับมาเรียนคุณแก้วก็ตัดสินใจย้ายลงมาอยู่ที่ชั้นหนึ่งจากห้องเดิมของเธอที่อยู่ที่ชั้น3และตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ห้องนั้นก็ไม่เคยพบเจออะไรแปลกๆอีกเลยเพียงแต่เรื่องเล่าลึกลับก็ยังคงมีให้ได้ยินอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะน้องๆเฟชชี่ที่มักจะพบเจอเรื่องราวแปลกๆเป็นประจำซึ่งคุณแก้วก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเนื่องจากหอพักแห่งนี้แต่เดิมมันเคยเป็นพื้นที่ฮวงซุยเก่าที่ถูกปรับปรุงให้เป็นที่อยู่อาศัย สำหรับเรื่องที่ผมหยิบยกมาเล่าเป็นเรื่องที่2ในวันนี้เป็นเรื่องราวจากท่านผู้ชมทางบ้านที่มีนามว่าคุณฟ้า และเหตุการณ์ทั้งหมดก็ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2524 ในตอนนั้นคุณฟ้าได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนหนึ่งที่มีนามว่าคุณเลิศโดยบ้านของเพื่อนคนนี้จะตั้งอยู่ในแถบสะพานแก้วข้ามคลองรังสิต ตอนนั้นคุณฟ้านัดเจอกับเพื่อนที่ท่ารถตลาดรังสิตก่อนที่พวกเขาจะต่อรถเมล์เล็กไปยังบ้านของเลิศและเนื่องจากในปีที่เกิดเรื่องเทศบาลนครรังสิตยังไม่เจริญเหมือนกับสมัยนี้ผู้คนในแถบนั้นยังใช้น้ำจากคลองรังสิตในการอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะหาบน้ำขึ้นมาใช้ในครัวเรือนหรืออาบน้ำซักผ้าก็ต้องไปใช้น้ำอยู่ที่ท่าน้ำโดยตรงและบ้านเรือนแถบนั้นก็จะปลูกอยู่ห่างกันพอสมควรจนถึงขั้นที่ว่าตะโกนเรียกกันก็ยังไม่ได้ยินเลยและยิ่งไปกว่านั้นบางครัวเรือนก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้และพวกเขาก็ต้องอาศัยแสงจากตะเกียงน้ำมันก๊าซในยามค่ำคืน บ้านของเลิศเป็นเรือนไม้แบบยกใต้ถุนสูงตามแบบฉบับของบ้านในชนบททั่วไป บริเวณใต้ถุนมีพื้นที่ให้เดินผ่านได้สะดวก และหลังจากรับประทานอาหารเย็นกันเสร็จ คุณฟ้ากับคุณเลิศก็รีบไปอาบน้ำอยู่ที่ท่าน้ำพอเวลาล่วงเข้าสู่ช่วง2 ทุ่ม บรรยากาศรอบหมู่บ้านก็เงียบสนิท ได้ยินแค่เพียงเสียงแมลงกลางคืนที่ร้องดังระงมไปทั่ว คืนนั้นคุณฟ้าและเลิศเลือกที่จะกางมุ้งนอนกันอยู่ใต้ถุนบ้านและนอนกันอยู่บนแคร่ไม้ขนาดใหญ่ที่ดูแข็งแรงส่วนพ่อแม่และพี่น้องของเลิศก็จะขึ้นไปนอนกันอยู่บนเรือนซึ่งหลังจากทุกคนเข้านอนกันเสร็จ ตะเกียงก็ถูกดับลงเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟไหม้ บรรยากาศรอบตัวตอนนั้นมืดสนิท ทางคุณฟ้าที่ทานข้าวเย็นจนอิ่มก็รู้สึกง่วงเร็วกว่าปกติก่อนที่เขาจะผล็อยหลับไปตั้งแต่ยังไม่ถึง3 ทุ่มเสียด้วยซ้ำ ในกลางดึกคืนนั้นขณะที่กำลังนอนหลับกันอย่างมีความสุขเสียงบางอย่างก็ปลุกคุณฟ้าให้ตื่นขึ้นมาโดยเสียงที่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้าของคนที่เดินวนอยู่รอบมุ้งและก้าวเดินอย่างช้าๆเป็นจังหวะลักษณะคล้ายกับคนสวมรองเท้าส้นสูงแล้วเดินอยู่บนพื้นไม้คุณฟ้าที่ได้ยินจึงพยายามขยับเท้าไปถีบเพื่อนที่นอนอยู่ข้างๆแต่เลิศมันกลับหลับสนิทและกรนเสียงดังอย่างไม่รู้เรื่องทางคุณฟ้าที่รู้สึกกลัวจึงดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงแล้วไม่นานเสียงฝีเท้าปริศนานั่นก็เงียบหายไปเอง คุณฟ้านอนเงี่ยหูฟังอยู่สักพักใหญ่ๆจนแน่ใจว่าไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วเขาจึงค่อยๆข่มตานอนต่ออีกครั้งแต่ทว่าผ่านไปไม่นานเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นเมื่ออยู่ดีๆมันมีเสียงเหมือนใครบางคนกำลังอาบน้ำอยู่ที่ท่าน้ำโดยมันเป็นเสียงของน้ำที่ถูกตักขึ้นมาราดตัวดังขึ้นเป็นระยะซึ่งคุณฟ้าก็ได้แต่นอนนิ่งฟังเสียงดังกล่าวอยู่เกือบ20 นาทีเลยนะครับ พร้อมกับความคิดที่ผุดขึ้นมาในหัวว่าเสียงที่เกิดขึ้นไม่น่าจะมาจากคนเพราะดึกๆดื่นๆขนาดนี้ใครมันจะมาอาบน้ำอยู่ที่ท่าน้ำมืดๆแต่เขาก็ทำได้แค่เพียงนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มต่อไปและไม่กล้าโผล่ออกมามองหาสาเหตุของเสียงที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเผลอหลับไปอย่างไม่รู้ตัว รุ่งเช้าของวันต่อมาตอนที่ฟ้ายังไม่ทันสว่างคุณฟ้าก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงไก่ขันในยามรุ่งสางแต่บรรยากาศรอบตัวตอนนั้นก็ยังคงมืดสนิท พอตื่นขึ้นก็รู้สึกปวดฉี่และอยากไปเข้าห้องน้ำแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะลุกออกไปจากมุ้งเพราะว่ายังกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนคุณฟ้าจึงนอนอั้นอยู่อย่างนั้นจนฟ้าเริ่มสว่างก่อนที่จะปลุกคุณเลิศให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับคำถามว่าเมื่อคืนมีใครไปอาบน้ำอยู่ที่ท่าน้ำหรือเปล่าแต่เลิศมันก็บอกแค่ว่าไม่มีหรอก ที่นี่พอฟ้ามืดก็ไม่มีใครออกจากบ้านกันแล้ว พอถามถึงเสียงคนที่เดินอยู่รอบมุ้งเมื่อคืนเลิศมันก็บอกว่าดึกขนาดนั้นไม่มีใครลงมาเดินแบบนี้หรอก ในจังหวะที่กำลังถกเถียงกันอยู่สายตาของคุณฟ้าที่เหลือบไปมองยังพื้นก็ถึงกับชะงักเพราะเขาเพิ่งตระหนักได้ว่าใต้ถุนบ้านหลังนี้ไม่ได้มีพื้นไม้ปูเอาไว้เลยสักแผ่นและมีเพียงพื้นดินแข็งๆแห้งๆเท่านั้นแล้วเสียงรองเท้าส้นสูงที่เดินจนดังเสียงกอกๆแกกๆเมื่อคืนมันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่พอเลิศได้รับฟังเหตุการณ์จากคุณฟ้าทั้งหมดมันก็หัวเราะก่อนที่จะบอกว่าสงสัยจะเจอดีเข้าให้แล้วล่ะ ที่นี่นะเจ้าที่แรงแล้วเมื่อคืนก่อนนอนเอ็งได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าคุณฟ้าจึงตอบไปตามตรงว่าเขาไม่ได้ไหว้นั่นจึงทำให้คุณฟ้าขอให้เลิศพาไปส่งที่ตลาดรังสิตเพื่อเดินทางกลับบ้านทันทีและเขาก็จะไม่ขอมานอนที่นี่เด็ดขาดเพราะเขาไม่รู้ว่าถ้าอยู่ต่ออีกคืนจะต้องเจอกับอะไรอีกบ้าง สำหรับเรื่องสั้นเรื่องสุดท้ายของวันนี้ผมขออนุญาตใช้นามสมมติของเจ้าของเรื่องว่าคุณนกแล้วกันนะครับ โดยเรื่องนี้ต้องขอย้อนกลับไปในสมัยที่คุณนกอายุ12ปีในตอนนั้นครอบครัวของเธออาศัยอยู่ที่บ้านพักครูแห่งหนึ่ง และเธอก็เป็นคนที่อยากมีน้องมากๆโดยเธอบอกกับแม่ของเธอตลอดว่าขอให้แม่มีน้องสักคนซึ่งก่อนหน้านี้แม่ของเธอก็เคยท้องแต่แท้งไปตั้งแต่อายุครรภ์เพียง 2-3 เดือน จนกระทั่งภายหลังต่อมาคุณแม่ก็ตั้งครรภ์อีกครั้ง อยู่มาวันหนึ่งขณะที่คุณนกกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนที่โรงเรียนในช่วงเย็นน้าของเธอก็ขับรถมารับแล้วรีบพาไปที่โรงพยาบาลเนื่องจากตอนนั้นแม่ของคุณนกคลอดน้องแล้วพอไปเยี่ยมคุณแม่เสร็จน้าก็พากลับมาส่งที่บ้าน แล้ววันนั้นยายของคุณนกก็มานอนเป็นเพื่อนเนื่องจากพ่อต้องไปเฝ้าแม่อยู่ที่โรงพยาบาลโดยคุณยายก็เลือกที่จะนอนอยู่ที่ห้องโถงของบ้านพักเพราะอากาศบริเวณนั้นค่อนข้างถ่ายเทและอยู่ใกล้กับห้องน้ำส่วนคุณนกก็จะนอนคนเดียวอยู่ในห้องของพ่อกับแม่ ในเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่คุณนกกำลังแต่งตัวไปโรงเรียนคุณยายก็เข้ามาถามว่าเมื่อคืนมีเพื่อนมาหานกที่บ้านหรือเปล่าก่อนที่จะได้ทราบจากยายว่าเมื่อคืนที่ผ่านมายายได้ยินเสียงผู้ชายมาเรียกอยู่ที่หน้าบ้านว่านก นกกุญแจ ยายจึงคิดว่าเป็นเพื่อนของคุณนกเพราะเธอเป็นหัวหน้าห้องแล้วก็มีหน้าที่นำกุญแจไปเปิดห้องเรียนทุกเช้าแต่พอมองดูนาฬิกากลับเห็นว่าตอนนั้นยังตี 4อยู่เลยยายที่รู้สึกว่ามันแปลกจึงรีบนอนต่อและไม่ได้ตอบรับเสียงเรียกดังกล่าว พอได้ยินอย่างนั้นคุณนกก็ถึงกับขนแขนลุกเลยนะครับเพราะเพื่อนที่ไหนจะมาหาถึงบ้านในตอนตี 4และหลังจากที่คุณแม่กลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในคืนนั้นก็ทำให้คุณยายตัดสินใจกลับบ้านเร็วกว่าที่วางแผนเอาไว้โดยตอนแรกยายบอกว่าจะอยู่ช่วยเลี้ยงหลานอยู่หลายเดือนแต่สุดท้ายก็อยู่ได้เพียงไม่กี่วันและก่อนกลับคุณยายก็ได้กำชับกับพ่อคุณนกว่าให้หาเครื่องเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะพร้อมกับบอกให้จัดของไหว้กลางแจ้งโดยมีหัวหมูสดๆแต่คุณยายก็ไม่ได้อธิบายเหตุผลว่าทำไมต้องทำเช่นนี้ทางพ่อของคุณนกจึงไม่ได้ทำตามที่ยายบอกเพราะพ่อไม่เข้าใจว่าการกระทำดังกล่าวมันสำคัญอย่างไร เรื่องแปลกๆได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหลังจากที่คุณนกต้องออกมานอนอยู่คนละห้องกับพ่อและแม่โดยคุณนกบอกว่าข้างห้องใหม่ที่เธอมานอนจะมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งตั้งอยู่ข้างห้องและช่วงนั้นคุณนกก็จะนอนดึกมากๆเพราะเธอตั้งใจที่จะช่วยคุณแม่ดูแลน้องซึ่งช่วงแรกๆที่เธอนอนดึกคุณนกก็มักจะได้ยินเสียงแปลกๆเกิดขึ้นภายในตัวบ้านอยู่บ่อยๆบางทีก็มีเสียงเหมือนบางอย่างหล่นลงมากระทบหลังคาแต่บางครั้งมันก็ดังเกินจนรู้สึกเหมือนมีคนปาหินใส่ หรือไม่ก็เป็นเสียงคล้ายกับมีคนเกามุงลวดบริเวณหน้าต่างห้องนอน ในช่วงแรกที่ได้ยินคุณนกก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ แต่เมื่อเสียงแปลกๆมันดังติดต่อกันอยู่หลายคืนคุณนกจึงคิดว่าเสียงที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติเธอจึงลองสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตาก่อนนอนแต่มันดันกลายเป็นว่าเสียงแปลกๆกลับยิ่งดังมากขึ้นคุณนกจึงตัดสินใจนำเรื่องที่เจอไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟังแต่พวกท่านก็ยังไม่เชื่อและคิดว่าเธอคิดมากไปเองจนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆหลังจากที่คุณนกอาบน้ำเสร็จเธอก็ออกมายืนหวีผมอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ที่ติดเอาไว้กับประตูตู้เสื้อผ้าและจุดนั้นก็จะอยู่ใกล้กับประตูหน้าบ้านและหน้าต่างส่วนบนตู้ก็จะเป็นกระจกบานเกล็ดเอาไว้ระบายลม ขณะที่ยืนหวีผมอย่างสบายใจจู่ๆคุณนกเธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาแต่เธอก็ไม่สามารถจับใจความจากเสียงที่พูดได้เนื่องจากเสียงดังกล่าวมันไม่ใช่ภาษาไทยรู้แต่เพียงว่าต้นเสียงมันดังมาจากบริเวณบานเกล็ด และโดยความกลัวที่มีอยู่เต็มอกคุณนกจึงรีบวิ่งไปปิดไฟห้องน้ำแล้ววิ่งเข้าห้องตัวเองก่อนที่จะคลุมโปงนอนร้องไห้ทั้งคืนจนผล็อยหลับไป ในช่วงเช้าของวันต่อมาคุณนกก็เข้าไปเล่าเรื่องเมื่อคืนให้พ่อกับแม่ฟังอีกครั้งนะครับและครั้งนี้พ่อก็ดูเหมือนจะเข้าใจท่านจึงไปหาพระและยันมาติดไว้ในห้องนอนของคุณนก แต่การกระทำดังกล่าวก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผล เพราะเสียงปริศนาเหล่านั้นก็ยังคงดังอยู่เช่นเดิม จนผลสุดท้ายตัวคุณนกก็เริ่มชินไปเอง และแม้ว่าเธอจะพยายามมองหาต้นเสียงแต่ก็ไม่เคยพบเจอสิ่งที่ดูผิดปกติเลยสักอย่างจนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดมันก็ได้เกิดขึ้น โดยคุณนกบอกว่าคืนนั้น หลังจากที่เธอเข้านอนแล้วหลับไปตามปกติ จู่ๆเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเองโดยไม่ทราบสาเหตุ และหลังจากลืมตาขึ้นมาสายตาก็ปรับเข้ากับความมืด พอมองตรงไปที่ปลายเตียงซึ่งมีชั้นวางของตั้งอยู่ เธอก็พบว่ามีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าชั้นวางของ โดยผู้หญิงคนนั้นยืนหันหลังและก้มหน้าค้นหาบางสิ่งอยู่ในชั้น แถมเธอยังสวมชุดที่มีลักษณะคล้ายกับชุดคลุมท้องอีกด้วย และผู้หญิงคนนั้นก็ไว้ผมยาวมาจนถึงกลางหลัง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับแม่ของคุณนกมากๆ โดยความสลึมสลือที่ตื่นขึ้นมากลางดึก คุณนกจึงเข้าใจว่าคงจะเป็นคุณแม่ที่เข้ามาหยิบของในห้องของตนเอง เธอจึงไม่ได้สนใจอะไรและพลิกตัวหลับตานอนต่อ จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น คุณนกก็เข้าไปสอบถามกับแม่ว่าเมื่อคืน ได้เข้ามาหาของอะไรในห้องของเธอหรือเปล่า แต่แม่กลับบอกว่าแม่ไม่ได้เข้าไปหาอะไรเลยนะลูก นั่นจึงทำให้เธอเล่าเรื่องเมื่อคืนให้คุณแม่ฟัง และคราวนี้พ่อกับแม่ก็ไม่ได้นิ่งดูดาย พวกท่านได้ไปหาพระและยันมาวางไว้หลายจุดในตัวบ้าน แต่เหตุการณ์แปลกๆก็ยังเกิดขึ้นอยู่เป็นระยะ เพียงแต่ว่ามันน้อยลงกว่าช่วงแรกๆก็เท่านั้น แล้วสุดท้ายเสียงปริศนาเหล่านั้นก็หายไป ในตอนที่น้องของคุณนกเติบใหญ่เกินกว่าวัยของเด็กทารก ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ